สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียว โดยมีผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่หน้าช่องนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ให้ข้าวกินเต็มอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเมื่อวานนี้ที่อาจารย์ให้ก็คือระหว่างเชลซีกับพาเลซนะครับเมื่อวานอาจารย์ให้ต่อเชลซีหน้า ลูกครึ่ง-10นะครับพร้อมกับให้ต่อสกอร์สูงหน้า2ลูกครึ่ง-10ด้วยนะครับก็ผลปรากฏว่าเชลซีชนะไป3-0พอดีเลยนะครับพอดีคำที่อาจารย์บอกแล้วว่าน่าจะมี3ลูกเป็นอย่างน้อยครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามอาจารย์ที่ช่องนี้ด้วยนะครับส่วนที่ห้อง VIP เมื่อวานก็อาจารย์ก็ให้เข้ากินเต็มนะครับใครที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP ก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ดอร์ทมุนด์ครับชนะไป 5-2 กินเต็มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP ด้วยนะครับใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์ที่ห้อง VIP นะครับหรือแลกเปลี่ยนทัศนคติกับอาจารย์ก็ add ไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยครับมี เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็ add ไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3ครับอาจารย์ก็จะลงฟุตบอลสเต็ป3ตัวไว้ที่นั่นทุกๆวันนะครับพร้อมกับแยกเดี่ยวตัวเดียวไว้ให้ด้วยนะครับก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์กับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้วันเปิดสนามแล้วนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโซเซดัดครับเตะเวลา 1:00 นของบ้านเรานะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของ pre-season ที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มกันที่บาร์เซโลนาเลยนะครับเจ้าบ้านก็มีชนะเออีบานะครับ1-0 ชนะกิมนาติก 4-0 ชนะกีโรนา3-1 ชนะสตุตการ์ด 3-0 แพ้ซาวบวก 2-1 ชนะ ยูเวนตุสนะครับล่าสุด3-0ครับเป็นการชนะ5ครั้ง ชนะ5แพ้1ครับส่วนโซเซดัดทีมเยือนนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะฮูเอสกา6-1 ชนะอาราเบส3-1 ชนะโมนาโก2-1 แพ้ฮักมานะครับ1-0 ชนะเออีบา3-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดแพ้โอซาซูน่านะครับ1-3ครับเป็นการชนะ4แพ้2นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาย้อนไปดูสัก6นัดครับ เป็นบาร์ซ่านะครับชนะ 2-1 เสมอ 2-2 บาร์เซโลนาชนะ 1-0 บาร์เซโลนาชนะ 2-1 บาร์เซโลนาชนะ 3-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เคยเจอกันเมื่อวันที่ 22 เดือน 3 ปี 21 ครับเป็นบาร์เซโลนาบุกไปชนะ 6-1 เลยนะครับก็เป็นเจอกัน 6 ครั้งเป็นบาร์เซโลนาชนะได้ 5 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้บาร์เซโลนาเป็นต่อนะครับครึ่งควบลูกบวก10ครับครึ่งควบลูกบวก90อยู่ต่อกับก็เสียน้ำ85นะครับได้85เสียเต็มอยู่รองโซเซียดัดได้เต็มเสีย90ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3บวก10นะครับ2ลูกครึ่งควบ3บวก89ต่อสูง ก็เสียน้ำ81นะครับได้81เสียเต็มอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย89ครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวนะครับเสมอควบครึ่งบวก95อยู่ต่อกับบาร์เซโลนา ได้87เสียเต็มครับอยู่รองโซเซียดัดได้เต็มเสีย95นะครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบ5นะครับลูกควบลูกครึ่งลบ82อยู่ต่อสูงครึ่งแรก นี่ครับได้เต็มเสีย90ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้82เสียเต็มนะครับ45นาทีนะครับถึงได้เสียนะครับ รู้เรื่องเลยนะครับ90นาทีได้เสียนะครับอันนี้คือ full time ครับเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งไว้ให้เกือบทุกๆวันนะครับถ้าไม่ลืมนะครับอันนี้ half time ครับก็มีหลายท่าน ไลน์ถามอาจารย์เกือบทุกๆวันนะครับอาจารย์ช่วยแจ้งขวาซ้ายให้ด้วยครับน้ำตรงไหนเป็นยังไงน้ำแดงก็คือได้น้ำนะครับอาจารย์คือแจ้งบอกไว้คือน้ำดำๆก็คือเสียน้ำนี่ครับ ครับเนี่ยน้ำแดงก็คือได้น้ำน้ำดำก็คือเสียน้ำนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่เลือกให้ต่อบาร์เซโลนาไปดีกว่าครับคู่นี้ทั้ง2ทีมนะครับวันนี้เป็นวันแรกก็จริงนะครับแต่เป็นนัดเปิดสนามบาร์เซโลนาได้เตะในบ้านก่อนนะครับกับฟอร์มสถิติของทั้งคู่นะครับ6ครั้งหลังสุดที่เจอกันบ่งบอกกันอยู่แล้วนะครับบัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้ตามเชิงครับไม่ต้องคิดมากก็ เจอกัน6ครั้งหลังสุดก็เป็นบาร์เซโลนาใครชนะไปถึง5ครั้งเลยนะครับขย่มไปได้ถึง5ครั้งแล้วก็เสมอกันแค่ครั้งเดียวโซเซดัดไม่เคยชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะครับครับราคาออกมามีช่องกินแบบนี้นะครับครึ่งควบลูกขาวอาจารย์มองว่าวันนี้บาร์เซโลนาในบ้านยิงได้แน่นอนครับกับราคาที่ออกมานะครับครึ่งควบลูกขาวมีช่องกินครับสูงต่ำเปิด2ลูกครึ่งควบ3ขาวแบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้มียิงกันแน่นอนครับกับราคาของครึ่งแรกด้วยนะครับสูงต่ำครึ่งแรกเปิดที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งลบ5นะครับ เปิดสูงถึงขนาดนี้อาจารย์คิดว่าวันนี้มียิงกันแน่นอนบาร์เซโลนาในบ้านวันนี้ไม่แพ้นะครับ 1 เม็ดอาจารย์คิดว่าน่าจะบทเบียดเก็บไปได้แน่นอนครับ ถ้าได้เร็วนะครับมีขย่มถึงเม็ด2เม็ด3ได้เลยนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อบาร์เซโลนาหน้าครึ่งควบลูกขาวไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับอาจารย์เลือกให้ต่อบาร์เซโลนาไปครับหน้าครึ่งควบลูกขาวนะครับส่วนใครครับที่ชอบสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกให้ต่อสูงไปครับคู่นี้กับราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับเจอกันมาช่วงหลังๆสกอร์สูงตลอดนะครับคู่นี้วันนี้ก็เช่นเดิมครับน่าจะบาร์เซโลนาชนะไปสัก 2-1 3-1 4-1 เนี่ยครับหรือไม่ก็ 4-2 อาจารย์มองว่าวันนี้คู่นี้ก็น่าจะสูงครับแต่บาร์เซโลนาในบ้านชนะแน่นอนครับวันนี้3แต้มเต็มเป็นของบาร์เซโลนาครับ ย้ำครับจึงเลือกว่าให้ต่อไปเป็นทีเด็ดครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือว่าท่านไหนที่จะพูดคุยส่วนตัวแลกเปลี่ยนทัศนคติกับอาจารย์ส่วนตัวนะครับหรือ สอบถามส่วนตัวว่าอาจารย์คู่นั้นเป็นอย่างไรคู่นี้เป็นอย่างไรน่าจิ้มไหมหรือว่าไม่น่าจิ้มก็แอดไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้ผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ